ล่าความจริงเราตามกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว หลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้ดำเนินโครงการของศอ.บต.ซึ่งมีหลายโครงการคุณนรินทร์คุณผู้ชมที่ถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใส
ค่ะ
4 โครงการหลักๆมีอะไรบ้าง
4โครงการนี้นะคะล่าความจริงของเราก็ได้นำเสนอมาตลอดค่ะอย่างเช่นโครงการเสาไฟโซลาร์เซลล์นะคะติดติดดับดับไม่รู้เป็นอะไรโครงการสร้างสนามฟุตซอลค่ะงบประมาณ179ล้านนะคะสนามพังถูกทิ้งร้างมีโครงการปรับปรุงมัสยิด300ปีก็ไปจ้างบริษัทล้มละลายมารับงานอีกโครงการซ่อมแซมโรงแรมร้างชางลีเอามาเป็นสำนักงานศอ.บต.ทั้งที่ก็มีสำนักงานอยู่แล้วในอำเภอเดียวกันเนี่ยแหละค่ะล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นคุณผู้ชมเพราะว่าผู้บริหารศอ.บต.กำลังถูกตรวจสอบอยู่กับการดำเนินโครงการอื้อฉาวนี้นะคะเขายกขบวนกันมาแถลงผลงานถึงที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะเป็นผลงานเขาเรียกว่า9เดือน9ดี9เด่นอ้างว่าประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนอย่างนี้ต้องเรียกว่ากลุ่มนี้นะคะสตรองมากค่ะ
ค่ะ โอ้โหสตรองจริงๆแหละคุณนรินทร์เห็นด้วยเลยนะคะแน่นอนแหละคุณผู้ชมเมื่อมีการแถลงผลงานต่อสื่อมวลชนนะคะประเด็นที่นักข่าวต้องยิงคำถามตรงๆก็คือเรื่องการถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้เลยค่ะที่การศอ.บต.คุณสุพนัส
ค่ะ
สิรันทวิเนตินะคะบอกว่าเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วข้อมูลนี้จะไปชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวนมั่นใจว่าชี้แจงได้แน่นอนไม่มีปัญหาเพราะทุกโครงการปฏิบัติตามระเบียบทุกขั้นตอนไม่เกิน 15 วันน่าจะมีคำตอบออกมาค่ะที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบภายในของศอ.บต.กันเองอยู่แล้วตรวจสอบไปก็ไม่เห็นจะมีการทุจริตเกิดขึ้นเลยอย่างโครงการเสาไฟโซลาร์เซลล์ที่ติดติดดับดับเพราะอะไรคะ แบตเตอรี่ถูกขโมยไปคุณนรินทร์
ก็เขาบอกว่าแก้ไขแล้วนะคะวิธีแก้ก็คือตั้งงบขึ้นมาใหม่ไม่ได้ใช้เงินก้อนเดิมนะคะตั้งขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็เอาไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่
ค่ะ แก้แล้วจบไปแล้วอันนี้นะคะส่วนการสอบสวนของศอ.บต.ก็ยังมีประเด็นที่น่าสังเกตอีกอย่างคุณผู้ชมคือรองนายกประวิตรเซ็นคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
4 กรกฎาคมที่ผ่านมามีคณะกรรมการสอบสวนทั้งหมด 7 คนให้เวลา 1 เดือนต้องรายงานผลกลับมาต่อรองนายกปรากฏว่าจนถึงวันนี้ผ่านมาเกือบ 10 วันแล้วปลัดสำนักนายกคุณจิรชัยมูลทองโล่ยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนยังไม่มีการเรียกประชุมคณะกรรมการเลยแม้แต่นัดเดียวคุณนรินทร์
ก็นี่แหละค่ะนำไปถึงประเด็นที่หลายคนเขาตั้งคำถามนะคะว่าการตรวจสอบครั้งนี้คือทำกันจริงจังจริงใจหรือเปล่าหรือว่าสอบพอเป็นพิธีช่วยตรีตาความโปร่งใสให้ศอ.บต.นะคะเขาตั้งว่าต้องรีบสอบรีบรายงาน30วัน10วันยังไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะเอาก็เขาทำแล้วนี่ไงเขาก็ไปที่ทำเนียบแล้วก็ไปแถลงยืนยันแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ